หอมเบิดได้ทั้งเบิดทั้งดี
ละแกเบิ่งแต่ว่าอันนั้นศูนย์ศูนย์เจ็ดอันมัน
สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับกับทีมงานบ่าวไทบ้านครับ
มัน จังคืออันนั้นเลย
ครับที่นี่
ผู้เหลือหมดส่วนเนี่ยเอาส่วนนี้เด้อ
เดี๋ยวว่าไหม
บ่าวเปเล่ ผู้ใดนี่
ฮะ
อ๋อผู้ใดนี่นะ
ผู้ใดดิฮะ ไว้ผูกโซ่ไว้คือจะได้สีดตะเคียบแบบที่นี่ไม่กุญแจบ่
บ่าวหอยครับ
เฮ็ดจังไดล่ะครับ
บ่
เอามือหมุนมาดิ
อันนี้ บ่าวมาดครับ
อันเปิดจังไดหนัง
ครับ ไผนี่เพชร
ไปละ
เล่เล่โอเดเด
เละเละครับ เละเละ
ครับบ่าวเลี้ยวจากข้างหน้ายังมีเพื่อนมีผู้ใดฝากของมาให้นี่เพื่อน
โอ้พี่สุมาลินครับ
โอ้นี่ครับต้องขอบคุณ
ป้า
พี่สมรินนะครับผม
ติดไหนนี่ มกัน
จากสวีเดนครับ
ฮะเปิดออก
ยัง
มีปัจจัยโอ้แมนแมนปัจจัย
เอาละหมุนตัวนั้นละ
เอ่อเล็กๆน้อยๆ
ดึงตัวมันดำมันไหม
ครับ
ให้พ่อได้
ไป
อันละ
ซื้อเครื่องใช้เครื่องสอยสบู่ยาสีฟันนะครับเนาะ
ดึงอะไร ดึงอะไรพวกกัน
ฟ้าดำมันไหม
เอ่อมาให้ทีมงานบ่าวไทบ้านครับ
เออไอ้ละตินกระทากกลากผิด
เอาเพิ่น
มันว่าขอบคุณเพิ่น
แม่
อ๋อนี่ครับต้องขอบ
ขอบคุณเพิ่นแต่แม่เป็น
คุณพี่สมรินนะครับเด้อมี คือแบบมาให้พลพันธ์มาให้
เงินห้าพันกับเสือสี่ตัวกับน้ำหอมสี่กล่อง
ครับ
อีกองบอก
รวมจะมอบเลยเด้อ
กับนี่มี มีเสือ เรารับมอบ
เอาหมอยไหมรับสิคุณ
หอยออกไปแล้วเหลือตัวโตกับเฮา
ขอบคุณ อืม อืม
ตอนหมอมาออก
เดี๋ยวดูหน้าดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยจะทำหน้าอย่างนี้สิคุณ
ครับ
รับเสื้อผ้าที่
อืม
พี่ส่งมาให้
ที่ระทึก
ก็ กับเงิน มาซื้อยาซื้อสบู่ยาสีฟันแหละครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่สมรินจากสวีเดนครับผม
ในคลิป
ขอบคุณครับผม
เปลี่ยนหนามาอีกหน่อยก็ยังดีนะครับหนามบนคอยนวลไป
อืม อืม
เป็นเข่าหนาฝนในช่วง
นี่ครับ
กากเกลื่อนเสื้อล้านอย่างไรหน่อย
ขอบคุณหลายๆครับทีมงานมาที่บ้านขอขอบคุณพี่สมรินนะครับ
โอ้สอนมาคน
มึงเหรอตัว
เด้อที่
แม่เจ้าภาพ
นี่ เสื้อ แล้วก็เงินจำนวนหาพัน
มีความสุขหลายๆเด้อครับเด้อ
ให้มาให้ ให้ทีมงานมาที่บ้านได้ซื้อสบู่ยาสีฟันนะครับ
มาอวยพรเพิ่นได้บ่เฮ้ย
ซื้อกางเกงในพร้อมแล้วครับ
บ่ ผู้ใดรักเฮ้ยมีโจรรักเก่งในอยู่บ่
ฮะ เออก็จะมากินอันนี้มันนั่นนี่
มีมีน้ำหอมพร้อมใช่ล่ะ มีน้ำหอมพร้อมครับนี่ครับ
โอ้ยรุ่นนี้ต้องใช้มือหมุนค่อยเล็กได้ติด